สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ย้ายหน้าร้านไปหน้าบ้านลูกค้าด้วยออนไลน์นะคะ กับวันนี้คอนเทนต์นิ่ง ขายไม่ได้ ทางออกอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ ให้คุณลดการใช้ภาพนิ่ง แล้วมาใช้ภาพเคลื่อนไหวแทน เราไม่ได้บอกว่ามันไม่ดี มันก็ดีในกรณีที่คุณจะทำในเรื่องของการยิงโฆษณา มันก็ดีด้วย มันก็ประหยัดด้วย ถ้าคุณสามารถสื่อสารด้วยภาพเดียวแล้วมันดึงดูดอย่างเงี้ยยิ่งดีถูกปะซึ่งในส่วนของวิดีโอมันเป็นการทำคอนเทนต์ที่เราเรียกว่าเป็นคอนเทนต์แบบออร์แกนิก คอนเทนต์ออร์แกนิกคืออะไรคะมันเป็นคอนเทนต์ที่เป็นธรรมชาติ คนเห็นคนชอบคนติดตามคนมองแล้วก็รู้สึกว่ามันชวนติดตามได้ง่ายกว่าภาพนิ่งนั่นเอง แล้วถึงได้เชียร์ว่าถ้าในตอนนี้คอนเทนต์มันนิ่งอยู่ ก็ให้ลดละเลิกนะการใช้ภาพนิ่งไปก่อน แล้วเปลี่ยนเป็นการใช้ภาพเคลื่อนไหวแทน 2 คอนเทนต์สาธิตการใช้งานเนี่ย ถ้าสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่เป็นจำพวกอาหาร เครื่องสำอางสินค้าแฟชั่น ลองนึกภาพดูว่าถ้ามันมีการทำเป็นคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอสาธิตการใช้งานเห็นภาพ อาหารต้องบอกเลยว่าภาพนิ่งไม่พอ ภาพนิ่งไม่สามารถสร้างอารมณ์ร่วมได้มากขนาดนั้น นี่พูดจริงๆ อาหารต้องขยี้ด้วยการกิน อย่าไปคิดว่าจะทำสวยไหมตัดต่อไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเน้นย้ำเสมอในการทำคอนเทนต์สาธิตการใช้งานนะคะทำเป็นคลิปวิดีโอค่ะ มีประสิทธิผลที่สุดเลย เห็นภาพแล้วก็จินตนาการได้ง่าย แล้วทำไปทำมาคุณก็จะทำให้มันแบบสวยขึ้นได้ 3 นะคะทุกคน เวลาที่เราพูดถึงความสำเร็จหรือพูดถึงตัวเองชมตัวเองไม่ได้บอกไม่ให้ทำนะทำได้ แต่ทีนี้ถ้าเห็นมันนิ่ง เอ้ยและอาจจะได้เริ่มมาสังเกตดูว่าหรือเราไม่มีคอนเทนต์รีวิวเลย หรือเรามีคอนเทนต์รีวิวแต่ไปจ้างคนมารีวิวแล้วไม่ได้ใช้จริง ประมาณว่าคนดูเขาจับได้จ้าเขาดูปุ๊บปลอมเป็นไงเพราะฉะนั้นมีลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าช่วยรีวิวได้ไหมคะเคยเจอแบบนี้บอกมาบอกโหโค้ชเขาไม่ยอมเปิดเผยหน้า โอเคเข้าใจเขาไม่เปิดเผยหน้าเคยเปลี่ยนจากขออย่างเดียวเช่นว่าให้ส่วนลดแล้วก็ขอรีวิวเคยทำไหมว่าไม่เคย <laughs> ก็ไปทำสิพอเห็นภาพไหมใจเล็กใจก็ลองดูเพราะคือทำแบบนี้แล้วก็จะได้เริ่มได้รีวิวจากผู้ใช้จริงมากขึ้น ข้อที่ 4 เปลี่ยนโฉมให้ brand ambassador ของคุณเนี่ย brand ambassador เนี่ยหมายถึงอะไรโอ้ยิ่งใหญ่ไหมคนที่เขา present สินค้าคุณอาจจะเป็นตัวคุณเองเป็น brand ambassador ของสินค้าบริการของคุณเปลี่ยนโฉมสิเปลี่ยนโฉมใหม่ๆให้มันว้าวกว่าเดิมเช่นการแต่งเนื้อแต่งตัวล่าสุดเราเห็นไลฟ์ของท่านไพวันเนี่ยทำขายน้ำพริกแล้วก็แบบปรับโฉมเก๋ไก๋มีคนพูดถึงเยอะเลยแต่งตัวเป็นนางยักษ์คือเป็นน่าจะเป็นแม่ครัวเองที่ทำน้ำพริกน่ารักแล้วคำถามคือไอ้นางยักษ์เนี่ยคนไทยไม่รู้จักเรื่องนี้เหรอใช่ไหม character พวกนี้สำคัญค่ะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนโฉมใหม่ นะเปลี่ยนโฉมใหม่ด้วยการแต่งตัวก็ได้นะคะถ้าคุณอยากจะเหนือคู่แข่งเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มจริงๆเดี๋ยวนี้ร้านเช่าไม่ได้ราคาแพงนะราคาถูกมากถูกมากๆเลยนะคะและถ้ามันจะต้องเป็นชุดประจำของคุณถ้ามันเป็นชุด character ของคุณก็อาจจะเป็นชุดนี้สั่งตัดไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นมันต้องทดลองทำข้อที่ 5 ก็คือให้คุณเกาะกระแสใหม่ให้ทันถ้าเกาะไม่ทันหรือพิจารณาแล้วไม่เข้ากับเราเลยจริงๆสร้างกระแสใหม่ไปเลยอย่างท่านไพวันเราชอบนอกจากจะให้คุณน้าใส่เป็นชุดยักษ์แล้วนะท่านไพวันใส่ชุดไปใส่กระโจมอกจ้ะแล้วก็นั่งตักน้ำพริก กระแสก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปโดยส่วนตัวเรารู้สึกชอบคือท่านไม่ใช่เป็นพระแล้วเนอะทุกคนในการหยิบยกสิ่งเหล่านี้มาถ้าจะให้อีกสักนิดนึงก็คือว่าดูด้วยว่ามันอยู่ในยุคสมัยของกลุ่มเป้าหมายไหมยิ่งดีพอเขาดูแล้วเขาจะเชื่อมโยงแล้วก็ทำอันนั้นเราก็เห็นเลยว่า ขายน้ำพริกอ่ะวัยรุ่นไม่ได้กินน้ำพริกหรอกเนอะพอเข้าใจใช่ปะก็วัยแบบเราเนี่ยแหละ <laughs> ดูปุ๊บเราถึงเก็ตเขาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือการเกาะกระแสใหม่ให้ทันเป็นเรื่องที่ดีคอนเทนต์มันจะไม่นิ่งไงและทีนี้เกาะไม่ทันก็สร้างกระแสใหม่ให้ตัวเองซะก็จะได้แบบมีการสร้างอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองมีจุดจดจำเหล่านี้ค่ะทดลองทำไม่มีอะไรเสียหายถ้าครั้งนี้มันแป๊กจะกลัวอะไรคะคือโลกทั้งใบของการที่อยู่ในโลกของการที่มีคนสนใจเราในแบบเราชอบวิถีแบบเราจริตแบบเราเราว่ามันก็พอแล้วนะข้อสุดท้ายทุกคนหยุดโพสต์ขายได้แล้วเอ้ยจะทำโพสต์ขายแต่ให้หยุดโพสต์ขาย เราขายมากไปเพราะถ้าอยากขายแต่เราก็ขายเลยคนจะทำไงนะหูจะปิดแล้วก็รู้สึกแบบมันจะต้องขายอะไรเราแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหยุดโพสต์ขายของเปลี่ยนมาเป็นแบบโพสต์ยั่วแทนแล้วกันยั่วให้อยาก ยั่วให้อยากยั่วให้อยากนะคะทุกคนดังนั้นนะในการยั่วให้อยากนะคะให้เขาแบบรู้สึกแบบอยากจะซื้ออยากจะใช้อยากจะกินอยากจะทดลองนะเห็นไหมคุณต้องรู้จักแบบยั่วกินให้เห็นบางทีนะคุณทำของกินน่ะในโพสต์นั้นอาจจะไม่ได้มีพูดเลยว่าสรรพคุณมันเป็นยังไงนะแต่กินไปเรื่อยกินให้มันอร่อยด้วยนะไม่ใช่กินแบบสังกตากินแบบหมดหวังกินแบบว่าวันนี้จะเป็นวันที่กินสุดมื้อสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุณก็ต้องแบบกินให้มันแบบ happy โอ้ยจุบจับจุบจับโอ้ยมาเรามาสรุปกันสรุป6ข้อนะคะในการที่คุณทำคอนเทนต์แล้วมันนิ่งมันขายไม่ได้นะคะให้คุณทำแบบนี้ข้อที่1นะคะให้คุณลดละเลิกการใช้ภาพนิ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพเคลื่อนไหวต่อไปนะคะคอนเทนต์สาธิตการใช้งานต้องทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะเช่นอาหารเครื่องสำอางสินค้าแฟชั่นอะไรพวกนี้3นะคะทำรีวิวสินค้าจากผู้ใช้จริงให้มากขึ้นต่อไปค่ะเปลี่ยนโฉมตัวเองนะคะถ้าคุณเป็น brand ambassador อยู่นะคะของสินค้าของบริการของคุณนะก็เปลี่ยนโฉมให้ดูสวยให้ดูแตกต่างต่อมาค่ะเกาะกระแสใหม่ให้ทันหรือสร้างกระแสใหม่ของตัวเองนะคะสุดท้ายหยุดโพสต์ขายได้แล้วนะคะเปลี่ยนมาโพสต์ให้อยากด้วยการยั่วนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดนะคะของ6ข้อ นะ 6 ข้อที่ให้กับทุกคนนะคะ ในวันนี้ ใครที่ดูแล้วแล้วรู้สึกแบบว่าทำแล้วได้ประโยชน์ไปทำเลยนะ ขอให้คอนเทนต์ไม่นิ่งแล้วขายได้ขายดีนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ